สวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ สวัสดีครับแม่ลูก พี่น้อง ผม ที่ลูกอันนี้ ได้สามเดือนเนาะผมมันลวนบัดที่นี่ตอนนี้น้องได้เก้าเดือนแล้วมันขึ้นไม้สั้นสังหลางอยู่ <laughs> อ้าว หายหน้าหายตาไปหลายเมื่อ <laughs> แล้วเมื่อนี้นะจ๊ะพี่น้องมี เอฟ ซี ถามสาวแหล่ว่าอ่า คือบ่เอา น้องโตโน่มานำสาวแหล่ก็เว้าหลายๆคลิปเนาะพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็สิฮู้อยู่สาเหตุแล้วก็บางท่านเพิ่นว่าเป็นหยังคือกล้าถิ่มลูก มาแต่แต่ลูกน้อยๆตั้งแต่ลูกสามขวบ มันมีเหตุเหตุจำเป็นจ้ะพี่น้องเพราะว่าคันเฮาอยู่ไทยเนาะสาวแหล่ก็เอ่อไปรับจ้างตัดอ้อย ในช่วงตัดอ้อยเนาะมันก็บ่พอใช้ดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าตัดอ้อยมันขึ้นอยู่กับมัดเนาะว่าเฮามื้อนี้เฮาสิตัดได้จักมัด เอ้า แล้วก็ รับจ้างเกี่ยวข้าวมันก็บ่ได้มีซุมื้อเนาะพี่น้อง <laughs> มันบ่พอใช้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตามที่ว่าจ้ะเฮาบ่มี ทรัพย์สินอีหยังบ่มีบ้านบ่มีหยังอาศัยแต่แต่ญาติอยู่คันลูกเขาใหญ่ขึ้นมาเฮาก็สิอาศัยญาติอยู่จั่งซั้น สาวแหล่ก็เลยได้ตัดสินใจ มาอยู่นอร์เวย์แล้วก็เอาลูกไว้บ้านแต่ว่าสาวแหล่ก็บ่ได้ถิ่มเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ส่งเสียแล้วก็โทรหาซุมื้อแล้วก็อีก คำถามหนึ่งเนาะว่าเห็ดน่ะคันมันแพงน่ะคือจังบ่ท่าถือกลับไทยเอาในช่วงที่เฮากลับ เอ่อ แต่กี้มันอาจจะถือได้อยู่จ้ะพี่น้องเฮาสามารถเอาเห็ด เวลาเฮาสิกลับไทยสิเฮาสามารถเอาเห็ดไปนำหรือว่าเอาของอิหยังไปนำได้แต่ เอ่อ มี สองคนเนาะจ้ะพี่น้องพี่อยู่นอร์เวย์ล่ะสองคนเพิ่นได้เอาเห็ด มันปูดำขาส้มแล้วก็เห็ดเผิ่งแล้วก็เห็ดมันปูเหลืองเพิ่นอบแห้งคือจังสาวแหล่ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เอาไปหลายเนาะเพิ่นเอาไปแค่สองโลจ้ะอบแห้งเสร็จแล้วสองโล พี่คนแรกนะ ผ่าน ด่านศุลกากรอยู่สุวรรณภูมิเพราะว่าเขาสิซุ่มตรวจเนาะอีกพี่คนหนึ่งคือเพิ่นบ่ผ่านจากขนาดเห็ดเพิ่นแค่สองโลนึงบ่ผ่านเพราะว่าเอ่อเขาเจ้าสิซุ่มตรวจเนาะพี่น้องเขาจะสุ่มตรวจเพิ่นก็เลยพอเพิ่นบ่ผ่านเพิ่นก็เลยโทรมาหาสาวแหล่ทางมาหาสาวแหล่ว่าเอาเห็ดแค่สองโลนึงเป็นหยังคือจังบ่ผ่าน สาวแหล่ก็เลยได้อธิบายให้เพิ่นฟังเนาะพี่น้องตามประสบการณ์ของเจ้าของเนาะว่า เห็ดน่ะ ก็เจ้าจะซุ่มตรวจบ่ว่าเฉพาะเห็ดทุกคนที่เฮากลับบ้านไปเขาจะสุ่มตรวจ เพียงแค่ว่าเราจะโชคดีหรือว่าโชคไม่ดีเนาะพี่น้อง มันก็เลยเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้สาวแหล่ได้ตัดสินใจจ้างบริษัท ขนเห็ดกลับบ้าน <laughs> เอ้า เอ้าติตา ติตา เพราะว่าเพิ่นว่าเอ่อ ปีกายนี่เพิ่นก็ถือกลับอยู่แต่ว่าบ่ติดด่านเนาะพี่น้องไม่ติดด่าน แต่ปีนี้ติด สาวแหล่ก็เลยได้อธิบายคล้ายๆกับเอ่อเฮ็ดที่สาวแหล่ส่งไปแล้วจ้ะพี่น้องปีกายนี่เนาะเฮาโชคดีปีกายปีก่อนนี่สองปีเราโชคดีคือเขาไม่สุ่มตรวจแต่ปีนี้เฮาโชคบ่ดีเขาเจ้าสุ่มตรวจมันก็เลยเจอ แล้วเพิ่นก็ได้ไปเคลียร์อยู่จ้ะว่าเห็ดน่ะแค่สองโลน่ะเพิ่นเอาไปให้ญาติพี่น้องกินเนาะ ถ้าถ้าเกิดว่าตีเป็นเห็ดสดก็ประมาณยี่สิบโล <laughs> แล้วเห็ดแห้งนะพี่น้องสองโลมันก็หลายอยู่เด้ ด่านศุลกากรบ่ให้เพิ่นเอาเข้าเลยจ้ะพี่น้องไม่ให้เอาเข้าเลยคือ ให้ทิมเลย แต่ถ้าเกิดว่าเฮาบ่อยากเอาเห็ดทิมเนาะ เฮาก็เพิ่นก็สิให้เฮาเดินเรื่องจ้ะพี่น้องนั่นก็คือว่าคันเคลียร์แล้วขอเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ให้สิเพิ่นก็สิให้เฮานะไปยื่นจดทะเบียนพาณิชย์แล้วก็เดินเรื่องหลายอย่างจ้ะพี่น้องเพราะว่าตามที่พี่เพิ่นบอกสาวแหล่เนาะเพิ่นโทรมาถามสาวแหล่เนาะ เขาสิให้เฮาไปยื่นเสียภาษีจ้ะพี่น้องนำสินค้าเข้าถึงเฮาบ่ได้เอาไปขายก็สร้างเฮาไปกินก็สร้างเพิ่นก็สิมีเอกสารมีหยังเพราะว่ากฎหมายทางไทยตอนนี้นะมันบ่คือเก่าจ้ะพี่น้อง ถึงเฮาสิเอาไปกินเฮา ชี้แจงเพิ่นแล้ว เพิ่นก็บ่ยอมให้เอาเข้าคือเก่าจ้ะพี่น้อง เอ้าติดา แต่ว่าอีกพี่คนหนึ่งน่ะผ่านอยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่า ขึ้นอยู่กับโชคเนาะพี่น้องว่าเฮาจะโชคดีเฮาโชคร้าย จะถูกซุ่มตรวจบ่ เอ้าติตา อยู่บ้านก็เลี้ยงลูกจักสิถ่ายคลิปหยังเนาะพี่น้องแล้วอ้ออีกอย่างหนึ่งจ้ะพี่น้องสาวแหลมีข่าวดีมาแจ้ง นั่นก็คืออ่าหลายท่านถามว่าเรื่องอย.น่ะผ่านหรือยัง เอ้าใบอย.ท่านได้ออกได้จ้ะพี่น้องแต่สาวแหล่ได้ใบรับรองเนาะพี่น้องได้ใบรับรอง ใบรับรองเพื่อจะเอาเห็ดที่ศุลกากรหนองคายออกเนาะพี่น้องสาวแหล่ได้ ใบรับรองแล้ว เพราะว่าเพิ่นได้ส่งใบรับรองมาให้สาวแหล่หลังจากนั้นให้เราเอาใบรับรองหมายเลขรับรองนี้ไปเอาเห็ดที่ศุลกากรหนองคายออกสาวแหล่ก็เลยส่งไปให้ญาติเนาะแล้วก็มื้อวันจันทร์เนาะจ้ะพี่น้องวันจันทร์ ญาติก็สิไปเอาเห็ดอยู่ศุลกากรหนองคาย แล้วท่านไหนที่ยังไม่ได้รับนะจ๊ะพี่น้อง วันที่สิบห้าเห็ดฮอดไทยอีกรอบเด้อพี่น้อง <laughs> วันที่สิบห้าเห็ดถึงไทยอีกรอบแต่ท่านไหนที่ไม่อยากรอแล้วเนาะ เพราะว่าสาวแหลกก็ได้ส่งทยอยส่งแล้วแล้วก็มื้อนี้เนาะญาติสาวแหลกก็ได้ส่งเห็ดไปแต่เมื่อวานแล้วเพิ่นก็เลยส่ง
เห็ดรอบวันที่เจ็ดถึงแล้วเด้อจ้า ตอนนี้กำลังแพ็กส่ง
กลุ่มที่มีอิทธิพลด้วยแล้วก็มีการ มันเป็นการใช้อาวุธการตรวจสอบในคน
ไล่ซื้อผู้ที่ได้ ได้ส่งเห็ดไปเมื่อวานนี้มาให้สาวแหล่มื้อนี้สาวแหล่ก็เลยได้ส่งอ่าไป ใบเขาเอิ้นหยังใบหมายเลขพัสดุนะให้กับ เอฟ ซี แล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ยังไม่ได้รับคือ วันที่สิบห้านี้ เห็ดก็จะถึงไทยอีกรอบนะจ๊ะพี่น้อง เอา อันไหน เห็ดก็จะถึงไทยอีกรอบ แต่ท่านใดที่จะเอาเงินคืนสาวแหล่กะ ยินดีขึ้นให้นะจ๊ะแต่ตอนนี้สาว สาวแหล่ต้องขอโทษหลายๆที่เอ่อ ท่านได้มีเงินจ้ะพี่น้องเพราะว่าเบิดกับการส่งเห็ดส่งอีหยังเบิดแล้วเนาะต้องรอเงิน Youtube ออกคือวันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องสาวแหล่ค่อยสิโอนคืนให้เด้อจ้ะรับรองว่าสาวแหล่บ่โกงเนาะ รับรองว่าไม่โกงถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่อยากรอเห็ดแล้วก็เอาเงินคืนก็ได้จ้ะ แต่สาวแหล่สิได้เงินอีกรอบนึงคือวันที่ยี่สิบสี่เงิน Youtube ออกสาวแหล่ก็สิโอนคืนให้ได้จ้ะเพราะว่า เว้าตรงๆเลยเว้าแบบบ่อาย คือบ่มีเงินจ้ะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมาอยู่ต่างแดน เนาะได้แฟนฝรั่ง ก็บ่แม่นว่าเฮาสิมีเงินเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้เราเราก็ไม่มีเนาะแต่ว่าเพียงแค่เขาซื้อนะอย่างน่ากินให้เฮากินแล้วก็สาวแหล่ก็บ่ได้เฮ็ดงานคือว่าแหละแล้ว วันที่สองเดือนหน้า ก็จะได้ไปโรงเรียนแล้วจ้ะพี่น้องไปก่อนกำหนด เพราะว่าลูก ก็สิได้สิบเดือนเนาะสิบเดือน ปกติแล้วลูกได้หนึ่งปีเขาก็จะให้ไปโรงเรียนแต่สาวแหล่อยากไปก่อนจ้ะพี่น้อง อยากไปก่อนอยากไปเรียนอยากให้มันได้ชั่วโมงครบแล้วก็ได้ภาษาเก่งๆเขาสิได้หางานหาการเฮ็ดเพราะว่าตามที่ เอฟ ซี แนะนำมาจ้ะ <laughs> ตาม เอฟ ซี แนะนำจะเก็บหมากไม้ มันบ่ได้มีซุมื้อคือว่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่า สาวแหล่ ไปเรียนหรือเรียนจบแล้วมีงานทำในช่วงวันหยุดหรือเลิกเรียนเลิกเฮ็ดจากการเฮ็ดงานสาวแหล่ก็สิเข้าป่าไปเก็บเห็ดเก็บหมากไม้คือเก่าจ้ะพี่น้อง จะไม่ทิ้ง จะไม่ทิ้ง รายได้ส่วนนี้ไป <laughs> เอ้า ถ้าก็เด้อจ้ะพี่น้องก็สิว่าโอ้ ถ่ายคลิปมื้อใดก็มีแต่บอกแต่ถ่ายเฮ็ดจักยามใดสิได้กินได้กินแท้จ้ะปีนี้จ้ะพี่น้องปีนี้แหละ และสาวแหละต้องขอโทษหลายๆ ส่งบุ่มไปทีเดียวมันบ่ได้เนาะพี่น้องส่งบุ่มไปทีเดียวเพราะว่ามันต้องใส่เงินหลายสาวแหละก็เลยต้องทยอยส่งเอาเนาะ ทยอยส่งเอา ท่านใดที่ท่านได้รับกับถากันเนอะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ย้ำนะคะ เอฟ ซี ที่ถามสาวแหล่มาเรื่องอ่า ถือเห็ดกลับไทย ถ้าสามารถถือได้จ้ะพี่น้องสามารถเอากลับไทยได้ เพียงแค่ว่าเราจะโชคดีหรือโชคร้ายโดนสุ่มตรวจเนาะพี่น้องคันถือสุ่มตรวจนะสาวแหล่รับรองเลยว่า ไม่ผ่าน เพราะว่า มีพี่เรา ล่องแล้วเราเอาเห็ดกลับแล้วเอ้าเอ้าบ่ผ่าน ขนาดสองโลนึงแต่ว่าอีกพี่คนหนึ่งเอาไปห้าโลผ่าน เพราะว่าเราบ่ถือซุ่มตรวจเนาะพี่น้องแต่พี่คนที่เอาไปสองโลนะโดนสุ่มตรวจเขาก็เอาเห็ดทิ้งเลยให้เอาเห็ดทิ้งอยู่นั่นเลยอ้าว อยากนอนหรอบ่ลูกก่อนจบคลิปนี้ <laughs> อัน ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแม่ลูกบ๊ายบาย หัวแม่ยุงเบิดแล้วยุงเป็นยุงตีกันแล้ว